ฮะ อะไรนะ รอบนี้ Gamingo แจกถึง หมื่นหนึ่งพัน Robux เลยอย่างนั้นเลยแล้วก็มีแจกทุกวันด้วย แบบนี้ต้องไปดูกันหน่อยแล้ว แอป Gamingo เป็นแอปที่มีผู้ดาวน์โหลดถึง ห้า ล้านคน ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเลือกรางวัลที่เราอยากได้ก่อนนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นรางวัล หมื่นหนึ่งพัน Robux หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ Robux แปดร้อยแปดสิบ Robux สี่ร้อยสี่สิบ Robux หรือรางวัลอะไรที่เราอยากได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำการเก็บจิ๊กซอว์ให้ครบ หก ชิ้น โดยผ่านการรับจิ๊กซอว์ประจำวัน และทำภารกิจที่กำหนดให้เสร็จ ซึ่งใช้เวลานานสุดเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเอง ก็จะสามารถต่อจิ๊กซอว์ได้สำเร็จ และทุกคนที่ต่อจิ๊กซอว์ได้สำเร็จนะครับก็สามารถรับรางวัลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทุกคนก็ยังสามารถต่อจิ๊กซอว์ให้สำเร็จนะครับและก็เปิดรับรางวัลได้ สาม ครั้งภายใน เจ็ด วันเลยนะครับทุกคนระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็อยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึง หก เมษายนนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับแอปนี้ก็ยังมีฟังก์ชันที่ชื่อว่าจับคู่แบบเร็ว ที่เป็นชุมชนเกม Roblox ที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดของประเทศเลยนะนี่นะครับผมก็จะทำการแท็กในกลุ่มที่ผมสนใจนะครับแล้วก็อยากจะหาเพื่อนเล่นเกมนะและยังค้นหาได้ไวเพียง สาม วินาทีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ยังสามารถแชทเสียงในระหว่างเล่นเกมได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยโอ้โหนี่ครับคือตี้ที่ผมได้มานะครับมีสาวๆด้วยนะทุกคนโคตรชิลเอาเรื่องแชทอย่าพลาดกันเลยเชียวสำหรับใครที่อยากได้
หาคนแบก บล็อกฟุตครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Robux ฟรีๆนะครับแล้วก็อยากได้เพื่อนเล่นเกมนะบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยสำหรับ Gamingo นะครับผมสามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ Play Store นะหรือว่าสามารถกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับทุกคน ปีใหม่โปรใหม่ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร ร้านมาลุช็อปมีบริการเติม Robux rate ห้า และกด game pass ถึง rate แปด ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Blox Fruits King Legacy และแบบอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการกันที่มาลุช็อปลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันกับทีมทันจิโร่ทุกร่างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าเราไม่มีทันจิโร่ไอตัว ห้า ดาวนะทุกคนนี่ครับไอตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับเราไม่มีเพราะว่าผมหมด Stardust ไปกับตู้นี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย Stardust นะครับทุกคนก็คือได้ทันจิโร่มาเพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นเองนะครับผมเราก็เลยได้มาแค่ เจ็ด ดาวแล้วก็ หก ดาวนะครับในส่วนตัว ห้า ดาวเนี่ยเราก็ใช้เป็น ห้า ดาวตัวเก่านั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัวละครที่เราเอามานะครับผมไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือทันจิโร่เจ็ดดาวนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่มาจากตู้ Stardust นะฮะซึ่งทุกคนก็อาจจะเบื่อหน้าทันจิโร่แล้วเพราะว่าเป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับที่เราได้ใช้ทันจิโร่นะแต่ว่ามันไม่มีไม่ได้ครับทุกคนคือตอนนี้มันต้องมานะครับผมสำหรับทันจิโร่ทุกร่างเพราะว่าร่างของทันจิโร่เนี่ยมันมีเยอะแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับแน่นอนก็ต้องเป็นทันจิโร่หกดาวนั่นเองนะครับทุกคนนี่ก็ ไม่รู้นะว่า หก ดาวเนี่ยมันโหดยังไง อันนี้ผมก็จะไปดูในเกมนะว่าเราควรต้องวางตรงไหนแล้วก็โหดยังไงนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยนั่นก็คือทันจิโร่ ห้า ดาวนั่นเองนะครับผม ห้า ดาวตัวนี้ก็จะเป็น ห้า ดาวตัวเก่านะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะกากเลยทุกคนเออผมบอกเลยว่ากากแน่นอนนะครับผมสำหรับ ห้า ดาวตัวนี้นะแล้วก็ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นทันจิโร่จากย่านเริงรมย์เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นทันจิโร่ย่านเริงรมย์ที่แบบยังไม่ได้ต่อสู้นะครับทุกคนเออนั่นก็คือทันจิโร่ ห้า ดาวเหมือนกันนะครับผมเออฝั่งนี้นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันกากขนาดไหนหรือว่าโหดขนาดไหนครับทุกคนต้องไปดูกันในด่านนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมปกติเนี่ยทันจิโร่ควรจะต้องมี ห้า ตัวนะแต่นั่นแหละครับคือเราเปิดไม่ได้นะครับเราก็เลยได้ไป สี่ ตัวแต่เราก็ได้น้องหมึกมาแทนแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันผมคิดว่าน้องหมึกอาจจะไม่มีประโยชน์ต่อทันจิโร่ถ้าเกิดว่าทันจิโร่ยังไงก็ใช้ Speed Wagon อัพหมดอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคประมาณนี้ทุกคนคิดว่าทีมนี้จะไปได้กี่ wave ครับลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันซึ่งผมคิดว่ามีทันจิโร่แบกตัวเดียวแบบนี้ผมว่าเอาสัก แปดสิบเจ็ด ก็พอนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะถึง แปดสิบเจ็ด ด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เราต้องดูว่าไอ้ตัว หก ดาวเนี่ยจะช่วยได้แค่ไหนนะฮะโอเคเมื่อทุกคนคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับเราก็พร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับไปกันโอเคละครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะและแน่นอนครับ Speed Wagon มาก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวตังมาไม่ทันนะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวแรกที่เราเอาวางเนี่ยนะครับผมไม่มั่นใจเลยว่าไอ้ทันจิโร่ห้าดาวเนี่ยมันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับผมเนี่ยขอดูตัวนี้หน่อยโอ้โหผมว่าน่าจะแย่ว่ะทุกคนคือถ้าไม่ใช้ทันจิโร่แบบร่างโหดๆเลยผมว่าน่าจะแย่แต่ว่ายังไงผมก็อยากจะลองใช้เป็นตัวห้าดาวนะเพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปโหดตอนท้ายนะครับผมเออหกดาวเจ็ดดาวเนี่ยยังไงมันก็ไปโหดตอนท้ายอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเท่ากับว่าไอ้ห้าดาวเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทำการวางตัวห้าดาวด้วยก็แล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวรอตังแป๊บหนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวเรามาวางกันโอ้โหตังหมดนี่ครับวางลงไปเลยตรงนี้เลยละกันโอ้โหตีใครก็ไม่ตุยอะไรวะครับเนี่ยตีเดี่ยวด้วยครับทันจิโร่คือแบบโคตรกากครับเดี๋ยวลองตัวนี้หน่อยละกันครับนี่ครับเอ้ยตัวนี้ตีตุยว่ะ damage หกสิบกับ damage สามสิบ เออมันจะฆ่าใครได้วะเนี่ยเพื่อนถามจริงโคตรกากนะครับทุกคนอ่าผมวางเป็นตัวนี้แล้วกันอย่างน้อยๆก็คือมันจะตีตายนะนี่ครับตัวละสี่ร้อยโอ้โหสี่ร้อยเลยโอ้ที่จะแพงครับแต่ว่านี่เลยไททันก็ไม่ตุยอีกแล้วตรงนี้โอ้โหนี่ก็ไม่ตายเลือดบ้านเราเนี่ยลดน่าจะเยอะอยู่นะเนี่ยน่าจะเยอะพอสมควรเลยนะครับผมตอนนี้อ่ะไม่เป็นไรครับผมก็เอาทันจิโร่ตัวนี้มาวางตรงนี้ครับเพื่อจัดการตัวไหนที่มันหลุดมานะครับผมแล้วก็ทันจิโร่ตัวนี้เราก็วางไว้ทุกที่เลยละกันนะครับผมนี่แต่ว่าตัว powerful นี่สิทำไง โอ้โหเฮ้ยมอนเริ่มไปอีกแล้วทุกคนคือเหมือนจะไม่ไหวครับ <laughs> แต่ผมก็ยังจะฝืนใช้นะผมก็ยังใช้เหมือนเดิมครับทุกคนเพราะผมคิดว่าอยากให้ทันจิโร่มันได้โชว์ฝีมือบ้างครับแล้วก็ทีมนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่แบบรีบเร่งเอาตังอะไรสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเราก็สามารถที่จะใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับปานวารีเริ่มต้นเอ้ยอัพก่อนขั้นหนึ่งนะครับผมอัพมาหนึ่งขั้นเพื่อจัดการ powerful หน่อยละกัน powerful ตายไหมเนี่ยถามจริงโอ้โหไม่โดนตีเลย powerful อะไรวะเนี่ยอ่ะอัพต่อครับอัพต่อแล้วก็อัพขึ้นไปตี powerful ไหมสักหน่อยเฮ้ยไปไม่ตี powerful วะโอ้โหตอนนี้คือวางทันจิโร่ไปแบบโคตรเยอะนะครับทุกคนกี่ตัววะเนี่ยประมาณ ห้า หก ตัว เจ็ด ตัวเลยมั้งเนี่ยแต่ว่ามอนก็ยังวิ่งผ่านไปได้อยู่นะครับทุกคน โคตรเศร้าเลยนะครับชีวิตนี้ทำไมมันกากขนาดนี้วะเนี่ยทันจิโร่ถามจริงโอ้โหตัว powerful ก็มาอะไรกันวะครับเนี่ยเราจะต้องสละเงินนะครับผมมาวางทันจิโร่ซึ่งฆ่าใครก็ไม่ตายนะ นี่ครับผมโอเคถ้างั้นเนี่ยผมว่าถ้าผมมีเศษตังค์นะครับผมผมก็ควรที่ต้องวางไว้นะวางทันจิโร่ไว้ซะหน่อยเพราะว่ามันจะได้จัดการมอนนะครับผมนี่ครับทันจิโร่ไอ้พวกห้าดาวต่างๆนะฮะเราก็อัพขึ้นไปนี่เลยโอ้โห damage หนึ่งร้อยนี่ใครมันจะผ่านไม่ได้ทีมเราออกจะโหดขนาดนี้นะครับผม damage ตั้งหนึ่งร้อยโอ้มอนพวกนี้ไม่ยังผ่านไปได้อะไรวะครับเนี่ยโอเคผมคิดว่าผมต้องเอาแบบขั้นเด็ดขาดนี่ขั้นเด็ดขาดคือทันจิโร่อัพตันครับนี่เลยมาดิ damage เก้าร้อยอะน้องใครจะผ่านไปได้ถามจริงนี่เจอปานเพลิงเข้าไปเป็นไงล่ะพวกเองอ่ะนี่ครับผมมีติดไฟด้วยของจริงมาแล้วน้องพี่บอกเลยแต่มอนพวกนี้ก็เตรียมที่จะเข้าบ้านอย่างเดียวเลยนี่ครับผมอัพให้มันก่อนแล้วกันทันจิโร่ตัวนี้แล้วก็เออเมื่อทันจิโร่ตัวนี้มันเหมือนจะเอาอยู่นะทุกคนแล้วก็มันตีห้าวิครับถือว่าตีไวนะผมก็จะทำการเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าเอาตัวย่านเริงลมนี่ครับแล้วก็อัพให้มันตันเลยแล้วกันครับตัวนี้เหมือนกันนะครับผมนี่ damage ก็เก้าร้อยเช่นเดียวกันพอๆกันเลยทำ damage ห้าวิเหมือนกันนะครับผมอ่ะทีนี้ผมว่าน่าจะเอาอยู่แล้วนะ damage เก้าร้อยตอนนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็อัพตังยาวๆแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเพราะว่าตอนนี้เรามีทันจิโร่อัพตังสองตัวนั่นเองนะฮะแล้วก็เลือดมอนเนี่ยก็อยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับผมแต่ว่าทันจิโร่เราตีเก้าร้อยแสดงว่ารับมือได้ไกลครับทุกคนไปกันครับโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมเราก็อัพตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างไวเลยแล้วก็ผมคิดว่าเราควรที่จะต้องมาวางเอ่อไอ้หกดาวลองดูก่อนแล้วกันนะครับทุกคนว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับแล้วก็มีดามง damage อะไรยังไงบ้างสกง skill นะครับผมเฮ้ยมีโยริอิจิมาช่วยอย่างนั้นเลยเช็ดเคเป็นเงาของโยริอิจินะครับผมโคตรเท่เลยครับร่างหกดาวเฮ้ยผมไม่เคยเห็นเลยว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องแล้วตอนไหน All Star จะเอาโยริอิจิเข้ามาวะเนี่ยทุกคนนี่ครับแล้วก็อัพตัวหกดาวขึ้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นการ เอ โอ อี ทั้งวงแล้วหรือเปล่านะอันนี้ไม่มั่นใจผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ โอ อี ทั้งวงแล้วทุกคนเราก็ทำการอัพต่อขึ้นไปเลยนะครับผมอุ้ย damage ก็ถือว่าคุ้มนะนี่ครับ skill ใหม่ก็คือมีอีกครั้งหนึ่งก็ขั้นสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็เท่เอาเรื่องครับทุกคนอันนี้เป็นปานตะวันนะครับผมอย่างชัดเจนเพราะว่ามีโยริอิจิมายืนด้วยแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โห โคตรเท่ไม่ใช่คือแบบมันอาจจะเท่กว่าเจ็ดดาวด้วยซ้ำเลยทุกคนเออเท่จริงครับเท่จริงแต่ว่าวางจุดนี้อาจจะยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่วะผมว่าและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้นะถ้ามันติดไฟของตัวหกดาวเนี่ยมันค่อนข้างยังไม่คุ้มนะทุกคนเพราะว่าไฟมันจะลดเลือดครั้งละ สองแสน นะฮะเราควรจะต้องเอาหกดาวเนี่ยไปวางไว้ข้างหลังว่ะทุกคนเพราะว่ามันจะได้ติดไฟของตัวเจ็ดดาวซึ่งมันคุ้มกว่านะฮะโอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็วางตัวหกดาวไว้ตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเออเอาตัวติดเลือดก่อนละกันนะครับผมวางเป็นเอ่อทันจิโร่ห้าดาวแบบธรรมดาก่อนละกันเราจะได้ให้มันติดเลือดเป็นจุดเป็นจุดไปนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นไอตัวคิมิโนโตะก่อนละกันนะครับผมเออตัวคิมิโนโตะเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะตีแรงกว่าหรือเปล่าวะเฮ้ยอัพขั้นสุดท้ายไอตัวธรรมดาน่าจะตีแรงกว่าเออว่ะตัวธรรมดาตีแรงกว่าทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับก็วางสลับสลับกันไปละกันซึ่งเราจะวางไว้แบบนี้นะฮะให้มันติดเลือดในทุกๆที่นั่นเองนะครับทุกคนเออหลักการเดียวกันกับพวกการวางสถานะอื่นๆนั่นแหละนะนี่วางลงไปโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็วางตัวห้าดาวทั้งสองตัวเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งเราจะวางไว้แบบนี้นะครับทุกคนคือเราจะทำการติดเลือดทุกจุดเลยนะฮะก็หวังว่ามันจะทุกจุดให้เรานะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะครับผมผมก็จะวางไอ้เจ้าตัวหกดาวเนี่ยตรงนี้นะครับเพราะว่าน่าจะดีกว่าคือผมอยากให้มันเป็นการติดไฟของตัวเจ็ดดาวก่อนนั่นเองนะครับทุกคนคือถ้าเออก็อย่างที่บอกไว้แหละเคยพูดไปแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำเอาเป็นว่าผมจะวางตัวหกดาวตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะเฮ้ยแต่จริงๆเนี่ยมันสามารถขยับไปวางตรงนี้ได้นะเว้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับแต่ว่าผมก็ยังไม่อยากมาวางตรงนี้เพราะว่ามันจะมาแย่งการติดไฟของเจ็ดดาวเดี๋ยวนะทุกคนเออตรงนี้คือแบบโคตรสวยเลยแต่ผมว่ามันก็ ผมว่ายังไม่จำเป็นว่ะผมว่าแค่ใช้เจ็ดดาวตรงนี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็ให้ทันจิโร่หกดาวเนี่ยทำ damage แค่แถวนี้ก็พอแล้วนะฮะเออเราไม่จำเป็นต้องมาใช้ไฟของหกดาวอะไรประมาณนี้นะโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็ wave หกสิบเอ็ดแล้วนะครับซึ่งผมก็มีตังค์ทั้งหมด สิบสี่ เอ็ม นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็วางตัวหกดาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนี้เราก็ต้องมาวางตัวเจ็ดดาวกันแล้วเหรอทุกคนนะครับผมได้เวลาของพระเอกแล้วเพราะว่ามอนแม่งเริ่มวิ่งมาข้างหลังแล้วเนี่ยตัวหกดาวแม่งเริ่มจะตีไม่ตายแล้ว wave หกสิบเองนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมตัวเจ็ดดาวรับมือไหวอย่างแน่นอนนะครับนี่เราก็ปรับลาดไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็เอาสตองอีกครั้งหนึ่งตัวละกันนะครับผมนอกนั้นก็ first หมดเหมือนเดิมตาม step ของเรานั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้ครับ skill ของเจ็ดดาวทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันมาเยอะแล้วนะครับผมเป็นปานวาลีนะครับผมแล้วก็ปานตะวันรวมกันนะเออมีมังกรเพลิงด้วยนะทุกคนดูดิโคตรเอานะครับผมเท่จ้าสำหรับตัวละครตัวนี้นะนี่เห็นว่าเห็นว่ามังกรเพลิงนี่ครับโอ้โหเอาเรื่องแล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าเนี่ยตรงนี้มันมีหกดาวอยู่นะครับผมก็จะขายหกดาวตัวนี้เลยละกันนะครับเพื่อไม่ให้มันติดไฟนะแล้วก็เอามาวางไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับทุกคนอ่าเรียบร้อยครับหกดาวครบแบบของจริงแล้วก็ หลังจากนี้เจ็ดดาวก็มานะครับผมเออเจ็ดดาวเรามาให้ครบเลยละกันแล้วผมคิดว่าตังตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะวางเจ็ดดาวครบแล้ววะเพราะว่าตังเราเยอะมากนะครับทุกคนถ้าเกิดมันไม่พอเนี่ยเราก็แค่ไปเบิกกับน้องหมึกแค่นั้นเองนะครับโอ้โหชิลแต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็อาจจะพอแล้วแหละทุกคนดูดิ wave หกสิบสี่นะครับทีมนี้สามารถที่จะวางตัวละครได้ครบโอ้โหโคตรเอาคือถ้าให้ดีนะไอตัวห้าดาว Star Pass มาเนี่ยผมว่าน่าจะมันเอาเรื่องแต่ปัญหาคือมันหาไม่ได้แล้วทุกคนมันเปิดไม่ได้เนาะต้องทำใจนะครับผมนี่ครับเรียบร้อยตัวเจ็ดดาวตัวสุดท้ายก็มาแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยการที่เราวางตัวเจ็ดดาวครบแบบนี้นะครับทุกคนผมเชื่อว่าเราน่าจะไปได้ไกลอีกพอสมควรเลยแบบไกลมากๆเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวผมปิดเอฟเฟกต์รอก่อนแล้วกันปิดเอฟเฟกต์รอนะครับผมแล้วก็เรา skip ไปช่วงที่มันเริ่มตึงมือเลยแล้วกันผมว่าน่าจะแปดสิบนั่นแหละนะกว่ามอนจะวิ่งผ่านเราไปได้นะครับทุกคนเรา skip ไปตรงนั้นเลยนะโอเคครับไปกันโอเคแล้วครับทุกคนก็กลับมาที่ wave แปดสิบนะครับตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีมอนที่มันวิ่งผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังรอดไปไม่ได้เพราะว่าโดนไฟเผานั่นเองนะครับทุกคนเออไม่ไม่ใช่แค่ว่าโดนไฟเผาทุกคนก็จะมีเออไอพวกทันจิโร่พวกปรับ first นะครับหันไปตีนะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าเรายังไหวอยู่นะครับแปดสิบแต่เท่าที่ดูตอนนี้นะครับผมทายไว้แปดสิบเจ็ดเดี๋ยวผมว่าน่าจะไปไม่ได้วะคือตอนนี้แปดสิบเอ็ดมันก็ดันมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับเท่าที่ดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสได้แค่แปดสิบสี่ แปดสิบห้าวะทุกคนเออคือถ้าโชคดีก็แปดสิบห้าอะไรประมาณนี้แหละเราก็มาดูกันว่าจะไปได้กี่ wave นะครับผมเออโอ้โหมากันแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ตัว first เนี่ยคือหันตีกันละนาวแล้วนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหแต่ผมกลัวอย่างเดียวครับกลัวไฟของตัวหกดาวเนี่ยมันจะไปติดแล้วมันจะลดทีละ สองแสน สองแสนนะครับมันจะไม่คุ้มนะเออแล้วก็ได้แต่หวังว่าจะเป็นไฟของเจ็ดดาวนั่นเองนะครับแปดสิบสองถึงตรงนี้นะครับผมผมว่าได้แค่แปดสิบสี่ว่ะนะเพราะว่ามันไม่มีตัวที่แบบมา stun หรือ slow หรือว่าจะย้อนมอนอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วกันว่าจะไปถึงแปดสิบห้าหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> ถ้าแปดสิบห้าคือมีบุญแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูผมว่าแปดสิบสี่นะครับผมนี่ครับตอนนี้แปดสิบสามมาแล้วเฮ้ยมีแววแปดสิบห้าครับถ้าแปดสิบสามมอนถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวแปดสิบสี่แป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็มีแววที่จะไปแปดสิบห้าอืมทุกคนอ่ะใครดูมาถึงนี้คอมเมนต์ใหม่เลยผมให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งว่าจะแปดสิบสี่หรือแปดสิบห้านะครับผมลองคอมเมนต์ลงมาตอนนี้เลยนะทุกคนนี่ครับผมกดหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ค่อยกลับมาดูต่อเลยทุกคนมาลุ้นกันนะครับผมเพื่อความสนุกนะฮะนี่โอ้โหแปดสิบสามแล้วมึงยังไม่แปดสิบสี่อีกเหรอเฮ้ยตอนนี้ยังไม่แปดสิบสี่ครับคือแปดสิบห้าน่าจะยากอยู่นะทุกคนนี่ครับโอ้โห สามสิบ เอ็ม เราจะรอดไปได้ยังไงก่อนแต่ว่าเราก็น่าจะยื้อได้อยู่นะนี่เห็นปะโอ้พวกนี้ก็ยี่สิบกว่า เอ็ม เนี่ยผมว่าโอ้โหจะ ห้าสิบ เอ็ม นี่คือน่าจะยากว่ะโอ้แต่ก่อนอื่นเอาพวกนี้ให้ลงก่อนครับ โอ้ค่อยไปถึง ห้าสิบ เอ็ม โอ้โหนี่ครับตัว ห้าสิบ เอ็ม ผมว่าไม่รอดครับยังไงเราก็ไม่รอดแต่ว่ามันจะ skip ก่อนไหม skip ก่อนไหมเพื่อน ไม่ skip เฉยครับโอ้โหแปดสิบสี่เองครับทุกคน ผมทายผิดไปตั้งสาม wave ถือว่าห่างไกลอยู่นะแล้วก็ทันจิโร่เนี่ยมัน อย่างว่าแหละตัวอื่นๆมันกากกันมันโหยแค่เจ็ดดาวฮะโอเคละครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีมทันจิโร่ทุกร่างของเรานะครับผมก็ขาดตัวห้าดาวไปนะแต่ว่าถ้าห้าดาวมาผมว่ามันก็ไม่ได้ช่วยทีมอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ารวมทีมนี้ก็โคตรเท่เลยนะทุกคนเออผมเป็นคนที่ชอบดาบพิฆาตอสูรอยู่แล้วด้วยนะครับคือพอเป็นทันจิโร่มานี่คือรู้สึกแบบเท่จัดนะฮะก็ไปได้เท่าไหร่นะแปดสิบสี่ wave โอ้โหใครทายถูกคือแบบเทพจัดนะขนาดผมยังทายไม่ถูกเลยซึ่งกูก็ไม่เคยทายถูกอยู่แล้วนะโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับแฟนแฟนของดาบพิฆาตอสูรนะฮะแล้วก็ใครอยากดูทีมไหนอีกเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าเกิดมีเราจัดให้อย่างแน่นอนนะในส่วนคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้กับเหล่าทันจิโร่นะครับทุกคนโอเคบ๊ายบายเจอกัน